รอบสิบเก้าปีพารากอน SiamParagon เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ ทางเดินก็คือยาวมากวันนี้ เรียกได้ว่าเดินครบทุกมุมของ SiamParagon เลยนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานครบรอบ สิบเก้า ปี SiamParagon นะคะ แฟนๆก็มากันเยอะมาก ยังไงก็ช่วงสิ้นปีแบบนี้ อยากจะพาคนรักพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ มาเดินเที่ยวหาอะไรทานมีช่วงเวลาดีๆก็แวะมาที่ SiamParagon กันได้
ปกติมาช็อปบ่อย
จริงๆเราเรา
ไฟเพียบเลยอะไรนะ
ไหมอ่ะ
เราช้อ
คะ
มาช็อปบ่อยไหม
ปปิ้งไปไหม
ที่นี่เหรอ บ่อย เพราะว่าหนูจัดรายการอยู่สยามเซ็นทรัลไงข้ามเสร็จแบบว่าหนูก็จะข้ามมานี่มาแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้มากินข้าวมาเดินใส่ช็อปยิ่งแบบปลายปีแบบนี้
เราเป็นสายช็อปอยู่แล้ว
งานทรงงานเซลล์แล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ
เดียวไม่เหงาเหรอคะที่นี่
ไม่เหงานะคะ ก็เดินได้ชิลๆหนูชอบเดินคนเดียวอยู่แล้ว
อวยพรหน่อยลูก
อวยพรหน่อยอวยพร
เก้าขวบแล้ว
ค่ะก็ขออวยพรนะคะ ให้กับ SiamParagon ครบรอบ สิบเก้า ปีนะคะ ก็ขอให้เป็นสถานที่ที่คอยมอบความสุขนะคะ ให้กับคนไทยไปนานๆเลย ใครที่อยากมีความสุขก็ต้องแวะมาที่ SiamParagon นะคะ
ขออนุญาตถามเรื่อง
ค่ะ
แม่หยัวที่จบไปเนาะเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการวางยาสลบแมว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเรา อยู่ในฉากนั้นด้วย
ค่ะ
อ่าพอมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ส่วนตัวเฟิร์นที่เป็นในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งตัวเฟิร์นก็ได้ออกมา เอ่อ พูดแล้วก็ออกมาแถลงในส่วนของตัวเองเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองไปแล้วอะนะคะ ใน ในจุดนี้เฟิร์นว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นบทเรียนให้กับทีมงานแล้วก็คนทำงานที่อยู่ตรงนี้ให้ต้อง เอ่อ ระมัดระวังแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดีแบบ ก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับข้อผิดพลาดที่ ที่ ที่มันได้เกิดขึ้นนะคะเฟิร์นว่ามันก็ตอนนี้มันก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของ เอ่อ สิ่งที่มันต้องดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างอย่างภาพที่ออกมาในซีรีส์เองอะค่ะเฟิร์นตกใจกับเหตุการณ์นั้นเหมือนกันไหมคะ
ตกใจค่ะ ตกใจ ก็คือเป็นไปตามอย่างที่เฟิร์นได้ ได้ ได้แถลงไว้ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง
อืม จริงๆจริงๆแล้วเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดเพราะว่าการที่นักแสดงออกมาตอกย้ำว่ามันคือการวางยา มันเลยทำให้แบบเรื่องมันบูมขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นว่าตรงนี้เฟิร์นขอไม่ ไม่ ไม่ออกความคิดเห็นในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็แล้วกันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เฟิร์นว่าเรื่องนี้มัน มันมีคำตอบ แล้วก็ทุกคนก็ได้รับบทเรียนจากสิ่งนี้ไป ไป ไปเป็นเรียบร้อยแล้วอะ
จริงๆในกระบวนการทำงานพวกเราทราบไหมคะว่าอันไหนมันได้อันไหนไม่ได้อันไหนทำอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
หมายถึงการวางยาทำได้ไหมหรือการอะไรยังไงทำได้ไหมตัวนักแสดงทราบกันไหม
เอ่อ ตัวนักแสดงไม่ทราบอยู่แล้วค่ะ อัน อันนี้เฟิร์นต้องขอตอบตรงว่าตัวนักแสดงไม่ ไม่ ไม่ได้ทราบใน ในเรื่องของกระบวนการดังกล่าวอยู่แล้วนะคะ คือจริงๆ ต้อง ต้องบอกว่าไง คือต้องบอกว่า คือในส่วนของการทำงานนะคะ มัน นักแสดงก็มีหน้าที่มาแสดง รับรู้ในเท่าที่ตัวเอง ในสโคปงานของตัวเองอะนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะมันก็เป็นเรื่องการจัดการของ ของทีมงานนะคะ
อย่างอย่างที่คุณก็มองว่ามันเป็นการท รุณกรรมสัตว์ ตรงนี้เฟิร์นมองว่ายังไงบ้างคะ
คือเฟิร์นมองว่ามันมันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจอะนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นก็ก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ ก็เฟิร์นคิดว่าไม่ได้มีใครอยากให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันก็จะมีบางเอ่อบางความคิดเห็นอะนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการห้ามกันเบรกกันหรือว่าแบบบอกกันแม้กระทั่งนักแสดงอะค่ะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ยณตอนที่ถ่ายทำอะค่ะ
ค่ะก็ ก็อย่าง ค่ะก็อย่างที่ที่เฟิร์นแจ้งไปอะค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะอย่างที่เฟิร์นแจ้งไปอะนะคะในในแถลงการเอ่อในแถลงการณ์ของเฟิร์นนะคะคือมันก็เป็นไปตามนั้นเลยว่าเราในฐานะนักแสดงอะค่ะเราไม่ได้รับรู้ในส่วนตรงนี้จริงๆ
อย่างอย่างทางผู้จัดต่างๆเองเขาก็บอกว่าจะไม่มีการนำสัตว์จริงมาใช้ในการแสดงอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะในฐานะแสดงเองรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ที่คนที่คนแบบไอ้นี่ให้ความสำคัญ
คือเฟิร์น ค่ะ คือเฟิร์นมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะที่เราเองก็จะได้เอ่อ เขาเรียกว่าให้ให้ให้การทำงานมันถูกต้องอะค่ะแล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาก็มีชีวิตมี ภาพในตัวเขาเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเราอะนะคะเฟิร์นว่ามันก็เป็นการ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ควรทำมันจะได้เป็น เอ่อเหมือนเขาเรียกเป็นระเบียบที่ที่มันควรจะที่มันจะทำให้เอ่อ การทำงานมันพัฒนาขึ้นไปในทางที่มันถูกต้อง
ก็คือมองว่าใช้ ซี จี ก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเฟิร์นว่ามันไม่ควรทำอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อใครทางนั้นก็ตาม
เฟิร์นน่าจะค่อนข้างเครียดกับกับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เครียดค่ะก็ก็ต้องยอมรับว่ามันมันก็กระทบมากๆพอสมควรในในในเรื่องของจิตใจอะค่ะเพราะว่าเราก็ เอ่อ นั่นแหละค่ะแต่ว่า หนูก็เข้าใจกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ได้คุยกับพี่สันบ้างไหมคะ
ค่ะ
พี่สันเครียด
เอ่อหนูขอไม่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 ตอบในในในส่วนนี้แล้วกันนะคะแต่ว่าก็
ขนาดไหนบ้าง
ค่ะมันก็เป็นไปตามอย่างที่ทุกคนเห็น
กับนักแสดงเองที่เป็นแบบด่านหน้าในการที่ต้องรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้พูดคุยกันยังไงบ้าง
เราก็ให้กำลังใจกันค่ะว่า คือทุกคนเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะแล้วเฟิร์นก็ รู้ว่ามี คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าตัวนักแสดงเองก็ ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกขอบคุณค่ะสำหรับคนที่เข้าใจในจุดนี้
ในส่วนคนที่ก็ยังไม่ไม่มีความไม่เข้าใจอะเนาะอันเนี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ไม่แล้วค่ะหนูว่าเรื่องมันผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วอย่างที่หนูบอกว่าทุกคนก็ได้รับบทเรียนกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็ถ้าจะมีอะไรบอกก็คงต้องขอบคุณแฟนๆขอบคุณคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ ส่งข้อความอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจเรามามากกว่า
อย่างดาวิกาเองเขาตัดสินใจในการฟ้อง อย่างอย่างอย่างเฟิร์นเองล่ะตรงนี้มัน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 ถึงขั้นนั้นบ้างไหมอ่ะ
ก็มีนะคะ มีหมายถึงว่ามันก็มีข้อความที่เข้ามาในลักษณะที่เฟิร์นสามารถเอ่อ
ฟ้อง
สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนนี้เฟิร์นแค่รู้สึกว่าอืมเรา เราไม่เราเราแค่ไม่อยาก
ไม่อยากฟ้องเหรอ
มี ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ค่ะ คือในในส่วนของพี่ใหม่ก็เป็นส่วนของพี่ใหม่เนาะแล้วเฟิร์นว่าในเคสของพี่ใหม่มันก็ มันมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันมันก็ลุกลามไปไปไกลด้วยอะค่ะ ใช่แต่ในส่วนของเฟิร์นมันก็แค่รู้สึกว่าเออเฟิร์นอยากให้มันจบที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ยังมีคอมเมนต์อะไร
ไม่มีแล้วค่ะ
รุนแรงมาถึงเราบ้างไหมคะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ไอตอนที่มันแรงมันแรงขนาดไหนอะเฟิร์น
มีร้องไห้มีน้ำตากับคอมเมนต์หรือว่า feedback บ้างไหมคะ
มีก็ ก็แรงค่ะที่พี่คิดว่าจะแรงได้ขนาดไหนก็ก็แรงได้ขนาดขนาด
แรงได้ ทำงานมาไม่เคยเจอเท่านี้
หนูว่าก็หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง กับใหม่ดาวิกาหลายคนก็จิ้นกันนะคะ
ยังไงคะจิ้นเหลือเกิน
อ๋อ
เออยูริ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอบคุณค่ะต่อขอบคุณที่ชื่นชอบในเอ่อการแสดงของเราทั้งสองคนอะนะคะ
คู่ล่าสุด อ่า
แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่า จริงๆเฟิร์นก็เคยมีโอกาสได้พูดไปแล้วว่าซีรีส์เรื่องแม่หยัวเราไม่ได้ทำซีรีส์ยูริค่ะ นะคะ แต่ว่าตัวละครของตันหยงอะค่ะมันเป็นตัวละครที่เอ่อเป็น เอ่อเป็นไม่เหมือนคนเป็นเป็นไม่เหมือนกับคนอื่นมากกว่า เป็นตัวละครที่อ่ะโอเคเป็น แอล จี บี ที เนาะเป็นเป็นชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สอดแทรกเข้ามาในเรื่องนี้ แต่เราไม่ได้แบบว่าจะมาเป็นซีรี
ใช่
ส์อย่างอื่นนะคะ มันก็ยังคือถ้าคนได้ติดตามจริง ๆ หรือว่าได้ดูจริง ๆ ก็จะเห็นเนื้อเรื่องว่า มันก็ยังคงเป็นพูดถึงเกมการเมืองเนาะการวางแผนการชิงอำนาจกันอยู่ดีอะค่ะใช่
อย่างภาพล่าสุดที่เป็นภาพถ่ายกับใหม่
ค่ะ
อ่าอันนั้นคือการถ่ายอะไรคะเป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไรยังไง
เออเราคือด้วยความที่เฟิร์นก็เออพี่ก้าวก็ก็ดูเราทั้งสองคนค่ะเราก็เราก็สนิทกันจากเรื่องนี้ด้วยเราก็เลยเออถ่ายรูปออกมา แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเอ่อ fan meeting project ด้วยอะค่ะใช่ก็ก็เป็นงานที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้วันที่แปดนี้ใช่
อาทิตย์สั่นนี่เหรอ
ใช่ค่ะคือเกิดขึ้นเร็วมาก
เสิร์ฟ
คือเราอยากทำขอบคุณจัดมาเพื่อขอบคุณแฟนๆที่รักในตัวเฟิร์นแล้วก็รักในตัวพี่ใหม่ แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเรา
เสิร์ฟ moment ต่อเลยไหมคะ
<laughs> มันคงไม่ได้แบบว่า moment อะไรขนาดนั้นนะคะจริงอย่างที่บอกว่างานนี้เราก็ทำเพื่อขอบคุณแฟนๆ
จัดที่ไหน
จัดที่ Lido Connect ค่ะวันที่แปดธันวาคมนี้ค่ะ
เป็นลักษณะอะไรคะขายบัตรไหมหรือว่ายังไงเฟิร์นขายบัตร
ขายบัตรค่ะขายบัตรตอนนี้ก็หมด เอ่อแถว วี ไอ พี เนี่ยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ใช่
รอบนี้กี่ที่นั่งอ่ะเฟิร์น
เออเราจัดรอบนี้แบบเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นค่ะ ประมาณสามร้อย
อืม เล็กๆเนาะ
น่ารักน่ารัก
ซึ่งบัตร เอาเอาไปแล้ว
เอ่อสสำหรับ วี ไอ พี โซเอาไปแล้วก็ตอนนี้ไปเกินกว่าครึ่งแล้วค่ะ
เหลือ
ใช่ใช่ก็เหลือเหลือเหลืออยู่บ้าง
ซื้อได้ตอนนี้ยังซื้อได้
ซื้อได้ค่ะผ่าน
ผ่านช่องทางไหนสิ
<laughs> ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้เลยได้เลย
ได้ เลย
ผ่านทาง Ticket Melon ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังยังมีเวลาเนาะยังมีเวลาแบบฝึกซ้อม
ค่ะ ยังมีเวลาอยู่ก็ช่วงนี้หนูก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะ ใช่ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราก็จะได้แบบมีโชว์มีอะไรแบบนี้ให้กับแฟนๆได้ดู
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์
แน่นอน
โอเค
จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เฟิร์น